ครับวันนี้ก็มาดูการเก็บผักบุ้งนะครับ ซึ่งขายถูกมากเลยนะ กิโลละสิบบาทนะครับ เราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมาเดิน
ยาไม่ใส่มา
เก็บผักนะครับ ไม่ได้ใส่ยาใส่ใจ ใส่ปุ๋ยไม่เท่าใส่ใจ แปลงนี้คือได้จากบาทครับแปลงนี้นะ
แปลงหนึ่งประมาณจังบาท
แล้วแต่แป้งมันนะ
แม่นเลยสี่สิบแปดสิบบ่ก็อึ้ง
อืม
โลโลละสิบบาทค่ะ
แป้งนี้มันห้างนะจ๊ะ
หนึ่งกิโลสิบบาท
ฮะ กิโลละสิบบาทแล้วตัวเองที่ที่พอจะซื้อ
กิโลละสิบค่ะ
ห้าสิบบาทนี้จะได้ขนาดไหนเนี่ย
ห้าสิบบาทได้ห้ากิโล
ได้เยอะมากเลยห้ากิโล
กิโลละสิบ
ค่ะ
ขายโลละสิบ
เออ ไป
ทำไมขายถูกจัง
ที่ขายถูก
ให้คนไป
ขายราคา
ก็มัน
กิน
ส่งครับ
ถูกนะคะ
ก็ขาย
ขายอย่างนี้มาแต่เดิมแล้ว
โลละยี่สิบได้ไหม
ปกติมันก็
จะเอาไหมโลยี่สิบ
ปกติโลละสิบห้าถึงยี่สิบบาทตรงนี้
โลยี่สิบก็จะขายให้
ไม่ใช่อย่างอย่างนี้ก็ไม่ได้อะไร
ไม่ผักบุ้งมัน
ได้ทุนอยู่บ่นี่
ผักบุ้งมันหลายช่วงเนี้ยค่ะ
ได้ทุนอยู่บ่นี่ เออ ไม่อยู่มั้ง
งั้นเดี๋ยวผอก็ซื้อไปทำบุญไปแจกไปด้วย
เออนี่ไง ก็ที่จะซื้อนี่ไง
รถรถสูตรตัวนี้ออกมาสวยอยู่นะทรง
สวยไหมครับ
ถ้าช่วงผักบุ้ง
ขั้นใหม่มากันนี้
<laughs> ข้างในครับ
เยอะเราต้องทำ ทำสูตร
สวย เสร็จแล้วพอพอพอเก็บเสร็จก็ต้องปลูกใหม่ใช่ไหมครับ
จ้า
ใช้เวลาปลูกกี่วัน
สิบ
สองอาทิตย์
ประมาณสิบห้าวันค่ะ
ห้า
ฮะ
ประมาณสิบห้า
สองอาทิตย์
สิบห้าวัน
วันถึง
สิบห้าวันได้ขาย
ค่ะ
จ้า
ก็ ปลูกทดไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
อยู่กับสภาพดินมันบางที
จ้า
นี่ดินเริ่มดีแล้วพี่
สภาพ ครับไม่ดินตัวนี้นะมันดินเก่า
อ๋อ
แปลงนี้นะ
ไม่ใช่ขุดขึ้น
ครับ
ถ้าเป็นตรงโน้นขุดขึ้น
ถ้าเป็นดินทางนู้นก็จะอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบวัน แต่ ถึง บางที่ก็ยี่สิบห้าวัน
อืม
พอขายแล้วนี่นะ
จ้า
พอดึงขายแล้วได้นี่
ได้ถึงกิโลยังนี่แม่
ประมาณนี้แหละกิโลหนึ่ง
ไหน
โอ้โห ต้องไปล้างก่อนนะไม่ไม่
จ้าส้มอีก
ไม่งั้น ไม่ไม่ไม่งั้นดินดินมันหนักไปครึ่งกิโลแล้วนั่นน่ะ
ต้องไปไปซ่อมให้ค่ะ
อย่าล้างแล้วก็ทำความสะอาด
ต้องล้างล้างแล้วค่อยชั่ง
<laughs>
ต้องทำความสะอาดแล้วค่อยชั่งเลย
เอาเหรอฮะอ๋อ
จ้า
ไปซ่อม
ไปถ่ายตรงนู้น
ก็ความยุติธรรมค่ะ
ยายเอาต้นมะ
ครับ
จะไม่
มะเขือ
มะเขือมาบ่ เราซื้อมาหรือซื้อมา
ใช่แล้วมั้ง
ต้นมะเขือ
นี่คือสภาพผักบุ้งที่ฟาร์มตัวอย่างนะครับ เป็น เป็น เป็นปลอดสารพิษนะครับเป็นปลอดสารพิษ
ใช่ค่ะ
เป็นฟาร์มตัว
หน้าฝนมันทำยากใช่ไหม
ดีมากเลยปุ๋ยดีครับ
น้ำท่วม น้ำเข้าแกง
แล้วตอนนี้น้ำมันท่วมก็เลย
นี่เหรอ
พักก่อนแล้วก็
ลองลง
มาปลูกผัก
อ่าอ่า
เสริม
เอานี่นะมันได้ขายไวนี่นะ
ค่ะ
เอาแบบได้ขาย
ถูกแต่ได้ขายไว
ครับ แบบได้ขาย
เพราะผักผักบุ้งตอนนี้ อีกสักพักอีกสักหน่อยก็จะขาดตลาดแล้ว
ใช่ใช่
ใช่
ช่วงหน้าหนาว
ต้องปลูกเสริมไว้ ไม่พอหรอก
คือคือผมว่าของเรามันคุ้มได้ หนึ่งดินเราได้แล้ว
พอ
สองน้ำเราได้เราคุ้มได้
พ่ออยู่บอกนะคะปะ ห้าสิบเลยปะ
ห้าสิบว่าไม่สิพอบอกเอาเอา
พอละสิบกรัม
อ้าว แค่นั้นเหรอครับห้าสิบบาท
ห้ากรัม
แล้วแปลงหนึ่งได้สองร้อย
ห้ากรัม
ถูกไหมครับ แปลงหนึ่งเราก็จะได้ประมาณสองร้อยบาท
สองร้อยถึงสั่ง
เอาให้มันให้มันตรงซะหน่อยเอาได้เท่าใดกระจังคิดเงิน
เจ้าของแปลงไปไหนวันนี้
เจ้าของแปลงเจ้าของแปลงไปเพาะเบี้ยผักค่ะหัวหน้า
เก้าร้อย
สามนาที ใช้เวลาเก็บผักสามนาที ได้เงินห้าสิบบาท
ไปทำความสะอาด
ไปทำความสะอาดแล้วค่อยชั่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วไอ้ทีนี้ก็ต้องรอให้เก็บหมดแล้วค่อยปลูกใหม่
ค่ะ
ค่ะ
ทำไมไม่ปลูกเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะมีคนมารับซื้อแล้ว
เดี๋ยวต้องลง
ลงก็ลงทีเดียวพร้อมกัน
แปลงใหม่ค่ะ
อ๋อ
ให้มันเป็นรุ่นเดียวกันเลย
เป็นผักปลอดสารพิษจริงๆนะครับ ลดด้วยปุ๋ยหมัก ลด
ครับ
ด้วยปุ๋ยชีวภาพนะครับ ไล่แมลงด้วยปุ๋ยชีวภาพนะครับ นี่คือกองปุ๋ยหมักนะครับนี่กองปุ๋ยหมักที่ทำขึ้น ก็อาจจะไม่สวยมากนะฮะ แต่ว่า ปลอดภัย นี่ก็เป็นกองปุ๋ยหมักที่ ทำขึ้นเองนะครับนี่ ทำขึ้นแล้วก็ใช้ในพื้นที่เลยนะ
บ่ได้แหละมรดก เขาหลอกว่าได้
ของถามคือคือน้อยฮะ
แม่นอยู่บ่สิบห่อนี่
สิบสองกับบ่แม่นสิบเลยเนาะสิบ
สิบสองบ่
งาม
สอง
หาหาเสื้อฟางมามัดเลย
ความ